44มานัทเลิกงาม34พิโยครับ5 7พิชัย18โอลือ33จุมพลเบอร์7ธีรพันธ์21บรรจบทีตน771เอเรียนเรียน23อำนาจครับ69สุกิจ100อภรครับ95เล็กละโอกครับและ21จุลชัยประทุมยศครับ50 ซีซีครับ50 ซีนำรถเข้าเขตสาครับ50 ซีซี อภรศิริพัฒน์ขึ้นแล้ว ไอ้หนูมหัศจรรย์ภาคตะวันออกครับแชมป์ทางเรียบซูซูกิครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
รุ่นนี้พี่เหลียงแจ้งนักแข่งด้วยอันดับหนึ่งอันดับสองครับเอารถมาตรวจเงินต้นอีกแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
อดีตเขาเคยไปสร้างชื่อเสียงที่ประเทศ ฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียเนี่ยผมจำไม่แม่นนะ สองประเทศนี้แหละกับอัมพรศิริพัฒน์กับประเภททางเรียบ โอ้โห ทำไมขี่กันมันยกล่องฟักทองแตงไทยขนาดนี้นะเหี่ยวก็ไม่แน่ใจอ้าวแล้วคันไหน holeshot อ่ะ
อ้าว
ต้องไปดูว่ามี wristband หรือเปล่าอ่ะสิริพัฒน์สิ
โอช็อตกันนั่นแหละอภร โอช็อตนะครับเดี๋ยวดูก่อนแล้วโอลือมาอันดับที่สองครับแต่โอลือนี่ก็ฝีไม้ลายมือดีเหมือนกันทีเดียว
ฮะตะลือนี่จะขี่ขนาดนั้นใช่เหรอ
นี่ไงโอลือเนี่ยเห็นไหมล่ะ 18เนี่ย
โอ้โห แต่เบอร์100นี่วิ่งเหลือเกินนะ
อันดับที่สามมนัสเล็กงามครับเนี่ย อันดับที่สามมนัสเล็กงาม
อัมพรสิริพัฒน์บอกว่าตะลือแกอย่ามาใกล้ฉันฉันขอออกจอทีวีให้พ่อแม่พี่น้องชาวพัทยาได้ชมกันว่า
ใช่ไหมล่ะ
ฉันเนี่ยจะมาสร้างชื่อสร้างเสียงฉันจะเอาถ้วยที่หนึ่งกลับไปพัทยา
อ๋อ
แป๊บเดียวเองตะลือโดนมนัสเล็กวงก็ไปเรียบร้อยแล้วโดนเข้าไปแล้วนะสิ
50 ซีซีครับ50 ซี12คันครับนำรถเข้าเขตได้ครับ50 ซีซี
เอาแล้วออสสปีดลุงตีจัดให้โดนนอกรอบก็ไปเรียบร้อยนี่พิโยเพชรศิลากรมาด้วยเอาแล้วหมายเลขหนึ่งผู้ช่วยหนึ่งก็มาผู้ใหญ่อุทัยวิรัตพันธ์ก็มีเอาเยอะแยะมากมายครับผู้ชมครับ
นี่แหละอายุขนาดนี้ขี่กันขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับอายุนั้น50 ปีนะท่านผู้ชม
แกขี่กันชนิดที่ว่าไม่คิดเลยอ้าวแป๊บเดียวโดนเข้าไปแล้วอัมพรสิริพัฒน์โดนมานัดเล็กส่งขึ้นไปแล้ว
โดน44ครับแล้วมันนั้นเล็กวงครับ
ใครจะไปคิดว่าพรเทพแย้มสีบัวไม่ใช่นะนี่มานัดเล็กวง
โอ้โห ไม่ใช่ รอนั่นเล็กวงนั่นเล็กวง
มา ลูกชายอีตาหมองขยเยอขยเยอไม่รู้หายไปไหนแล้ว
มาด้วยนะมาด้วย
มาแล้วเจ้าทศ
ใช่มาเที่ยวด้วย
มาเที่ยวกันให้กำลังแรงใจกัน
วันนี้เอ๋ภูวดลก็ให้การต้อนรับอยู่
คนอื่นเขาก็ดูรถแข่งกันเฉยๆอย่างนี้เนี่ยเดินตั้งแต่6 โมงเช้ายังไม่หยุดเลยเนี่ย
ครับ
มันจะเดินไปไหน
ขอบคุณทีมงานที่ไอ้พวงมาลัยด้วยเนาะที่เขามอบกาแฟอร่อยอร่อยมาแล้วก็รวมทั้งอีกเจ้าหนึ่ง
บอกกาแฟ ก็ขอบคุณโชคกุ้งทองคำขอบคุณแม่ค้ามาลัย
ครับ
แล้วก็มี FC เพี้ยงขึ้นมาบนเวทีหนึ่งกระป๋องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
แล้วก็เมียนะเอ๋ก็มอบให้มา2 กระป๋องก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมเอากันแล้วมนัสเล็กวงครับอันดับที่หนึ่งก็ใกล้จะรอบสุดท้ายใกล้จะรับชมตามมาทุกเรียบร้อย
เข้าไปแล้ ว เข้าไปแล้ว
ไปตามด้วยเบอร์100ครับเบอร์100เนี่ยมี holeshot นะเดี๋ยวไปดูว่ามี wristband ไหม